โอ้พ oh, oh. no, no, ี่น้องโอ้เคยเห็นบ่บ่เบยจำได้ดีเลยตกเสร็จหนำหนี่งบ่อได้ประมาณสี่กิโลห้ากิโลไปเลยในในคลิปเบาเหี่ยงตอนอยู่ไทยเห็นโม่ป่าคือคือคือไหลโม่ให้เห็นอนหนึ่งปีนปีนอนหนึ่งมันจังไงนี่อยู่แม่นโอ้นี่พี่น้องศรดรูประสิทได้โบนีย์จะใช้เนื้อเนื้อปลาอย่างเมื่อคืนนี้ปรากฏบ่ปรากฏปรอมานครับอะไรไปหลังแรกนี่นะ ผลงานของเฮาปลาสะดูใหญ่ได้ประมาณห้าโลสี่โลนี่แหละทุรก้าโลเนาะขา <5 S 3> กับสี่แล้วก็มีทางปลากุดปลากุดมีตัวใหญ่หญเลยอ้านี่ปลาบ้าเฮียงก็ยังกินนี่นี่แค่กินแค่กินยาปากชนลายแค่นี่เล็กกินนี่แค่นี่ เต็มทองเนาะบม่เนียงใดนี่แต่มา้านี่สึกเบ็ดเก็บูลคนใดสบายดีเลยสวัสดีพอมีพี่น้องวันนี้กะยำ้า้ๆเอาสิไปบึง เขาจะไปยามเบ็ดว่าชิถืึกหรือบ่ถึกก็ไปติดตามประลุนนำกัน เบ็ดปากในส่วนลายบ่ถึกเดือนนี้พี่น้องเบ็ดปากนี่บ่ถึกส่วนลายบ่ถึกเลยประมาณเบ็ดปากนี่ประมาณ,กมาณหกชิบปลายหลังพี่น้องแต่ว่ากับบ่ถึกเลยส่วนลายบิก๊กอันนั้นใส่เบ็ดเพียกถึกถึกกว่า ตัวนี้กหก็เห็นถึกชิบหกชิบ,ชบ,ชบไปลังถึกปลายังพี่น้องไปไปบิงเลย toe bén bén đấy pino, nhau. Bỏ... ừ, ừ, này nào, ờ, ờ, thử xíu đây pino, ờ, Bỏ... โอ้ยเสียดายดิห <speaking> ล <worldwide> ุดแล้ว <decent> พ <rise> ี่น้องหลุดแล้วหลุดแล้วอืมสิไปลายพุ่นะแต่ว่าก็บ่ถึกเลยสนลายบิกอันนั้นใส่เบ็ดเพียกถึกถึกกว่าบ่าวเหียงก็มา នេះៗបោកហៀងម៉ានយុបអរសួស្តីពីន້ອງសួស្តីពេលព្រឹកម៉ានយុដៃ3តោ เม็ดของบ่าวเฮียงกะเบิ่งเบิดแล้วมานมานอยู่แต่อันนี้กสิเบิงเ็ดเาต่อ ถือแล้วมันบอกถืออีกแล้วโอ้โหปรากฏอีกแล้วเป็ดวบเบื่อยมัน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 ได้ลื่นมูลื่นคูแล้วบัดนี้มันได้ชองแต้มเลยตัวแต้มนี่ตัวตัวน้อยน้อยลุดเกิ้นี่สองลังเอาในนี้เอาคีมนั่นเสียบเข้าปากแล้วกันเป็ดวบปลดนะดึงเอาเลยบ่ไ่ได้ดึงเลยมันก็มีวิธีปลดของมันน่ะ ดึงมันกระตายเลยเนาะปลาโอ้โหตัวใหญ่โอ้เสียงรถแตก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 พอเอาให้ได้เดือตัวหนึ่งได้ลีเนาะเกี่ยวกับอะไรตีลงเหือได อยู่มันอยู่ได้ไซโลด่านนี้นะอบอสดูดูลายดิท่านนี้ไพ่เห็นนั่นจับไกลๆรถไกลกับปาามันรถบอสเ,เอาขี้มันจับนั่นอเออแล้วก็ทอดทอดกลับมาดึงกลับดึงกลับระวงังได้โอเคเป็นไงแถนา,าเปจีชอนดอกเอาเด้อ โอเคโอเคโอเคนอนมีมาเป็นกระชิชอนเจ๊ดอกฉอนเป็นมาทุกอย่างโดเฉดาเวลตัวหนึ่งไงก็บ่เฮียงอีกเบ่าเบ่งให้บบาเฮียงเบ่งเบ็ดใช้เมื่อคืนนี้เม็ด นี่น่ะบอ้พี่น้องโอ้โอ้ปลาสะดุปลาสะดุพี่น้องมามามาจะเห็นเนี่ยอะไรญ่ะโอ้พี่น้องโอ้ เคยเห็นบ่อเลยจำได้ดีได้ตกเสีย้ำหนึ่บ่ได้ได้ประมาณสี่กิโลห้ากิโลไปเลยในในคลิปเราเหียนตอนอยู่ไทยเห็นบ่บ่ปลาคือคือคือลายบ่ให้เดนหนึ่งปีนปีนอันหนึ่งมันจังไง่เล็กนิ่วแมนโอ้นี่พี่น้องสะีดูประสิได้บนีย์จะใช้เนื้อเนื้อปลาอย่างเมื่อคืนนี้ปรากฏบ่ปรากฏประมานครับอันนไปหลังแรกนี่นะศรีดูหลังแรกของเบ็ดเบ็ดบ่อเบย ผลงานของเฮาปลาสะดูใหญ่ได้ประมาณห้าโลสี่โลนี่แหละพุริโกโลเนาะนค้ะกับสีแล้วก็มีทางปลากุดปลากุดมีตัวใหญ่เลยอานี่ปลาบ้าเฮียงก็ยังกินนี่แค่กินแค่กินยาปากสนลายแค่นี่เล็กินนี่แค่นี้ เต็มทองเนาะ่นเฮียงใดนี่แต่เมื่อเ้านี่ตึกเบ็ดเต็บรถกนไดนี่บ่อนที่เห่านอนเมื่อคืนนี่บ่อนนี่คือบ่อนที่เห่านอนบ่อนนั่นก็คืออันนั้นกนอยู่บ้านหากินนํำกันเหล่านอนอยู่เป แล้วหากับเบาเฮียงมานอนอยู่เต็นกับยุ่งกับสบายได้พี่น้องมีเต็นยุ่งจะเข้าบอดดิถ้าบ่ามีเต็นอู้นอนบอดาพี่น้องช่วงนี้เป็นฤดูฝนเลยยุ่งมันจะหลายนี่อเอาไพเหอไปการเมื่อคือนนี้ไปกการเมื่อคือนนี้พี่น้องได้ยิ่งได้ไปกการเมื่อคือนนี้พี่น้อง ได้นกนกอันนี้ก็คือแบบนกเข่าได้ไหมน้องเด็กับโบแม่นกเข่าเลยเบิ้งตีนะปานี่ได้มอคืนนี้ผลงานของเฮาเมื่อคืนนี้ลุกลุกลุกเล็ก,ลก,ลกป้งตามเจียวเช็ด ลงานเฮาผลงานของเฮาเมื่อคืนนี้ได้เ่ยน,นกมีทั้งนกทั้งปากร์มานอยู่ได้มีทั้งน,นั้นปลาะรู น,นี่ก็นกได้เมื่อคืนนี่น,นี่ก็ะหอกนี่นายพานนายพานได้ก็ะหอกก็หอกแดงพี่นอ้องเบืองนี่มีทั้งก็ะหอกทั้งป่าทั้งนกแบบนี้แหละอาหารแบบอาหารธรรมชาตินี่มีทั้งนกทั้งก็ะหอก อ้าวพี่น้องสิบอกพ่อมีพี่น้องตอนนี้กับประมาณประมาณน,นั้นสองสองโมงพี่น้องสองโมงเสาร์คือเลยสิบอกเฮาสิไปขายไปขึ้นขายป่าพี่น้องอยู่แกงลีนเพราะว่าอันนั้นพอได้ขายพอได้ซื้อพงศิรลดเลยก็อันนั้นพงศิรลดเกลี่ยพอได้ซื้อนั่นแหละก็ อยู่แบบอยู่บ้านเห่าแบบนี้แหละกันโบราสัตกับโบมีขนาดราสัตกับไายกับยังบดถึกโลปลาซาโดกับโลหกสิบบาทพี่น้องหกสิบบาทกับปลาปลากรดหนันกับโลโลวันนั้นโลโลละอยพี่น้องโลลอยปลายกะไปเอาจิกขับเรือในกะบจิ๋ไถในกระยากเนาะก็เลยไปไปลรวมตามน้ำกันไป ตอนนี้ก็หอดแก้งลีนแล้วหอดบอลทีเ,เจา้าทาซื้อป่าหอดบานแก้งลีนแล้วมันก้งลีนหาบอลที่เฮาหากินกับประมาณสิบกิโลเมตรเอาเฮาสีสรุปเลยพี่น้องนี่คือเงินเงินขายป่าได้พี่น้อง บมเมนว่าเฮาโมแมนเฮาจีหาขายตลอดเดีเพราะว่าตอนนี้หันเงินจีใสอันนั้นเงินจีใสดีซีมอเตอร์ไซค์ก็ยังบ่มีพี่น้องรถจักรนี่แหละไปออกให้ก็เลยสิพาเบาเฮียงสิบอกเบาเฮียงขายเพราะว่าบ่มีเงินใช้น้ำมันรถดีซีนะก็เลยขายนี่บ่ได้ขายหันสองร้อยเงินเงินเงินลาวกะสองเส้นปลายพี่น้อง ทางเงินไทยนี่ได้สองแสนปลายได้ซื้อรถได้ได้ซื้อรถแล้วก็ได้เฮ็ดเฮือนสไตล์โมเดิร์นแบบห้าคูณหกนี่แหละได้แน่นอนสองแสนปลายนี่แต่เงินลาวเบิ่งสองแสนปลายไปซื้อแต่ข้าวซานก็นยังบ่พออีหลีได้พี่น้องบ่แม่นว่าสิเว้าแบบหมูเน่กะเงินบาทนี่ประมาณประมาณนั้นสี่ร้อยสี่ร้อย เงินลาวก็สองแสนปลายกะสำหรับคลิปนี้กะสีบอกสำหรับคลิปนี้กะจบเพียงไว้ชันีพี่น้องถ้าวิดีโอหนาม,มาพบกันไหมกะเข้าใจพ่อกะเข้าใจพ่อเมีพี่น้องฟังไทยท,ท,ท,ที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้ซองมาเบยกะขอบคุณลายๆพี่น้องขอบคุณลายๆเด้อยู่นีมีแห่งทางฟังไทยกะขอบใจหลายๆบายบายพี่น้อง